วันนี้ เมื่อเช้า เที่ยวกัน นะเอาดีๆเองนะแต่หนาว จริงๆ ไป นี่โค้งสวนสาธารณะ เราก็มาถึง JR Station อ๋อ งงงงในงง หมดเหรียญแล้วมั้ง ถอนเอาไป นี่ อะไร ไฟกลับมาแล้ว เย้ อ๋อโตเกียว ขึ้นมาแล้วรถไฟ อีกประมาณ1 ชั่วโมงไปถึงโตเกียว นี่ทุกคนในที่สุดก็ถึงโตเกียว ไปเนี่ยโตเกียวชั่วโมง มาถึงตรงเวลาพอดี พอดีแบบพอดีไปเลย ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เฮ้ยไปเร็ว นี่เขานั่งอันนี้มา นี่บรรยากาศข้างล่าง คนเราออกมาได้แล้ว อันนี้เป็นสถานีที่เราขึ้นรถมา ต่อไปไปหาของกินกันก่อน จะได้ร้านไหม
ไปตรงไหม
นี่ทุกคนเขามีแบบ แมปให้ดูด้วยนะ ถ้าแบบใครไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหน นี่มีบอกด้วยว่าแบบ ตรงไหนมีอะไร นี่ ก็เลิศอยู่นะ นี่แต่ตึกสูงก็คืองง เนี่ยคิดซะว่าตอนนี้คือซากุระมื้อเที่ยงดูก่อนแต่ของโตใดก็คือแบบ ตรงนี้จ้า เนี่ยเอามายื่นแล้วก็มารอรับเมนู กลับมาแล้วเข้าสถานีโตเกียว เนี่ยคนที่ซื้อตั๋ว How to กว่าจะได้ โอ้ในที่สุดเราก็มาถึงในที่นี้ ไปขึ้นรถไฟชิบูย่าค่ะ ถึงได้นอนดูหาวันเนี่ย มาชิบูย่าแต่ตอนนี้กำลังก่อสร้างกันอยู่ ตัวเอง นี่ทุกคนเราเจอสตรอเบอรี่ เป็นไงคะ หวานมาก ลูกใหญ่มากอ่ะ หวานเจี๊ยบ ที่ร้านนี้เลย 10.4 องศาแต่คือหนาวมากตอนนี้ ตำรวจสาธารณะ ใหญ่มาก มาร้านตู้คีบ ไปค่ะที่เรียกคน มีเยอะมากไปดู เฮ้ย นี่ทุกคนแผนที่ใครงงก็ดูได้ตลอดเราก็ดูเดิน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 ตามเนี่ยเราต้องไปโตเกียวไลน์เดี๋ยวก็ลงไปกันแล้วก็เดินตามเรื่อยๆกลับแล้ว เนี่ยทุกคนเวลาซื้อเราก็ดูว่าเราจะไปที่ไหนแล้วที่นั่นกี่บาท นี่เราจะไปนาริตะ คือ1170เราก็เลือก1170นี่เราก็เลือกกดตรง combination ก็จะมีให้สองคนแล้วก็หยอดเงินเข้าไป เหลืออีก1,300ผิดด้านหรือเปล่า 1 บาทอันไม่เอาปะ ตอน770ก็ได้ตั๋วมาสองอัน เสร็จละซื้อเสร็จละก็หยิบเงินทอน ไปค่ะ ก็มีอันนั้นอ่ะ เดี๋ยวดูนี่ นี่เรากลับด้วยโซบุไลน์เป็นแบบผิด ตารางก็จะมีบอก ออกรอบแล้วเนี่ย สรุปไป ชิบะแล้วไปเกาะอีกเกาะแล้ว น่าจะขึ้นรถผิด แต่งงว่าทำไมรถ local ถึงไปรับถึงในเอง เกี่ยว เพราะว่าตอนขามาเราก็นั่งรถ คันเดียวแล้วไปตรงเลย แต่นี้ก็ งง คนเรามาถึง นี่ไงนาริตะไลน์ ไป สับวิ่งสับ ไปที่คน เรากันถูกคันแล้ว เราจะถึงบ้านแล้ว มันจะออก52ไปต่อไปกันถึงกันแล้ว คนเรามาถึงนาริตะแล้ว
ご乗車ありがとうございます。
ถึงนาริตะแล้ว
成田、成田に到着です。ここは成田空港駅ではございません。
ออกกันทุกคน นี่ มื้อเย็นมากินร้านนี้ไปเข้ากันค่ะ มากินอาหารเกาหลี ที่ญี่ปุ่น เขามาบริการให้ถึงโต๊ะเลย ของน่าเยอะ กินเสร็จแล้วตอนนี้ก็คือ จะ4 ทุ่มแล้วเดินกลับ ที่เราลงตรงเทรนนั่นน่ะมันห่างประมาณ15 นาที เราก็เดินค่ะ พรุ่งนี้ไปไหน ฮะพรุ่งนี้ไปวัด ใช่ แต่กล้องเบลอร์มากเลย สั่นมาก ในที่สุดเราก็มาถึงโรงแรมสักที หนาวมากตอนนี้ประมาณ4 องศา ถ้าเราอาจจะมองไม่เห็นอะ
The next day.
มื้อเช้ามื้อนี้กับ ฟ้าครึ้ม คนก็คือเปียกฝนแบบเก็บกระเป๋าไปเลย ก็คือเดินตากฝน นี่ห้างมีลานจอดรถอยู่ตรงนี้ ห้างเขามีเป็นโซนเกม ขนาดใหญ่เลย ดู
ไม่รู้
น่าโดนนะ <laughs> นี่คืออากาศหลังฝนตก หนาวมาก กลับแล้วไม่ได้อะไรเลยได้แต่ของกิน ต่อไปเรากำลังเดินทางไปตลาดปลา ทุกคนตลาดปลา ให้ทุกคนร้านในตลาดปลา ปลาดง นี่มีหมี่ล้วนก็มี ทุกคนเราได้แล้ว รู้อย่างว่าทำไมเขาไม่มีวาซาบิให้ ว่ายากสุดๆในข้างร้านนี้เลย ของเยอะมากตลาดปลา มันจะมีร้านปลาหลายร้านมากเลยทุกคนในซอยนี้ เยอะมาก นี่เราลองวากิวนะเขาว่าทำให้สดๆตรงนี้เลย อยู่ในวัดที่เรามา คนวัดใหญ่มาก ไปดูกัน มีข้างบนมีวัดอีกไปดู ควันจะออกเลย ไปเวียนหัวเลย ทุกคนสวยมาก วัดอยู่ตรงนี้ มีลิฟต์ในวัดนะทุกคนถ้าใครเป็นมา อย่าเดินขึ้นลิฟต์ได้ ทุกคน อยู่ข้างวัดเลย มาถึงสนามบินแล้ว เออเอาก่อนลงแล้วทุกคนนาริตะแอร์ นี่เรามารอที่เกต12นะทุกคนแบบที่นั่งเยอะมาก เวลากลับไทยแล้ว เฮ้ยบ้าง เกือบแล้วเนี่ยเห็นปีกไหม บ๊ายบาย
我们的客厢内谢绝外带食品和饮料。